เดินตอนแรกเดินบอกให้หลานสาวไปดูให้ แต่แกบอกว่า เขาถามเขาอยู่ว่าเขาเล่น มากินแล้วก็หลับสบาย เปิดแอร์ด้วยนะแต่ร้อนใน <laughs> โอ้เดี๋ยวนี้ เป็นเมืองเล็กค่ะเป็นเมืองเล็กเป็นจังหวัดเล็กเนาะหนองบัวลำพู อุดรนี่ใหญ่ขอนแก่นก็ใหญ่ น้องนัทก็ทำสวนเนาะทำสวนเห็นแล้วพริกปลูกพริก พริกโหระพา สวัสดีค่ะคุณสิงห์ สวัสดีครับคุณเดือน มาส่งกำลังใจให้ครับขอบคุณนะคะ ตั้งแต่เดือนแรกที่เปิดบ้านเนาะ เดือนก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่ น้ำในตุ่มไม่เต็มสักทีค่ะไม่เจอกันตั้งนานเนาะ เดือนเด้อยินดีต้อนรับนะคะถ้าคุณเรื่องบ้างก็พูดคุยทักทายกันได้ก็เข้ามาพูดคุยทักทายในไลฟ์ก็ได้ไม่เป็นไร คุณพี่มาร์คเพื่อนบอกว่าดอก ท่านนี้ก็กำลังรับชมอยู่เนาะ บ้างก็ไปพูดคุยทักทายกันได้นะจ๊ะ บ้านเดินได้ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่าน ลุยแล้วนะยายประตูห้องอยู่ไหนนะ พี่คนนั้นก็ไม่ได้เข้ามานานแล้วเนาะปัญหาบ้านเดินไม่เจอหรือเปล่าไม่รู้ สวัสดีท่านไทยท่านหนึ่งค่ะ สู้ๆเดินลูกเดือนพอแคบแคบ
เสียงหมาเห่า
มันจะเข้าไปในห้อง เราก็ลองทำ เราก็จะ บอกในขั้นตอนในการทำงานเนาะ ทายแม่หนูรัก กาวิบูนะคะสวัสดีจ้าขอดื่มน้ำแป๊บนึงนะคะเพื่อนรัก วันเกิดคุณผู้ชายค่ะ อาจจะ ไปกินเลี้ยงกันอยู่หน่อยนึงนะคะ คุณบุภาก็สวัสดี คุณปริชาติก็สวัสดีทักทายคุณบุภาพาปนะจ้าขอบคุณนะคะ คุณเพื่อนๆทุกคนค่ะเอาอะ เวลาจะมีงานดอกฝ้ายเมืองเลยอะขับรถไปแป๊บเดียวค่ะ โอ้ย เลยมาใหญ่เลยค่ะแม่ ปิดพัดลมก่อน ทางที่เดือนเป็นคนแรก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  ทานข้าวกับอะไรเนาะเย็นนี้ สวัสดีทักทายคุณยายสม น้องคอปเตอร์นะคะ อ่านถูกหรือเปล่าเอ่ยโซไปเปิดแอร์หลับเลยละ ก็ไม่คุยกับน้องเดือนละ พี่สมมาก็มาเปิดเสียงก็บอกว่าสวัสดีครับคุณปริชาติสวัสดีทักทายนะคะ โอ้พี่เดือนจำไม่ผิดเนาะ เพราะว่าเดือนเคยเข้าไปดูในโปรไฟล์เดือนเนาะเห็นคุณศศิประภาอยู่ บ้านเดินไปหนองบัวลำพูก็70 กิโลจากหนองบัวลำพูไป อุดรก็เป็น100 กิโล ถ้า ในเฟซนะตั้งนานแล้วแหละแต่ก็เม้นไปเม้นมาแต่ไม่เคยมา เปิดไลน์เปิดบ้านไม่เคยมาเจอกันเลย แม่ประนอมก็สวัสดีทักทายจ้าสวัสดีจ้าคุณนัชนา สวัสดีทักทายคุณยายสม น้องคอปเตอร์นะคะ อ่านถูกหรือเปล่าเอ่ยโซบ้านเราอะ กว้างขึ้นอะไรเงี้ยช่องของเรากว้างขึ้น ขอบคุณนะคะที่ได้มาพูดคุยทักทาย แล้วแต่ความสามารถของแต่ละบุคคล ความเก่งความขยันมีน่าจะมี แล้วแต่ ไปหมดแล้วค่ะพี่ เหลือตะมุตะมิ ไปหมดแล้วตอนนี้ ทานแต่ตอนเช้าตอนเย็นทานกาแฟเดี๋ยวจะไม่นอน พรุ่งนี้เช้าก็ว่าจะตื่นแต่เช้า สวัสดีทักทายครับ แม่หนูรักไม่แน่ใจว่าอยู่หรือเปล่าเนาะ ครับสวัสดีทักทายครับ แม่หนูรักไม่แน่ใจว่าอยู่หรือเปล่าเนาะ น้ำลำไยเนี่ย ดื่มน้ำลำไยทุกวันเลยเหรอตัวเอง ดื่มตอนเย็นแล้วลงพุงหน้าเลยภูผาไปแล้วก็เนาะเพื่อนภูผา มองดูรถ ต้องทำในดวงแบบอะไรเนาะ ถ้าว่างก็แวะมาคุยทักทายนะจ้านะจ้าถ้าไม่ว่างก็ไม่เป็นไรจ้า กินอีกไหมข้าว กินอีกไหม โอ้ โห คุณซิง ไปหมดแล้วเหรอครับ แต่เข้าไปดูก็เห็นโฆษณาของเพื่อนน่ะแปะตั้ง3ตัวขนาดไม่ได้ดูแบบทำมาปีกว่าเพื่อนก็น่าจะมีคลิปเยอะอยู่แหละแต่เดินก็เดิน เราก็ลองทำ เขาก็จะ บอกในขั้นตอนในการทำงานเนาะ นะคะ ใกล้ถึงฝั่งฝันหรือยังถ้าถึงฝั่งฝันแล้วก็ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะถ้ายังไม่ ทำตามดีกว่า นางไม่อยากกินอาหารนางไม่อยากกินอาหารเยอรมันนะวันนี้นางกินอาหารไทย เป็นหนองบัวลำพูค่ะ ทำมานานหรือยังคะคุณแม่หนูรักไปเดือนก็ทำมาปีกว่า
ฮะ ถูกของน้ำบ่
ถูก ตรงไปเลย นอนตรงนี้นอนตรงนี้จะได้ยินดี พี่สมบอกว่าเดี๋ยวพี่ไปทำงานหน้าบ้านก่อนนะไม่เสร็จใช่ไหม สวัสดีค่ะสวัสดีทักทายกันนะ ติดบ้านเลยก็ปล่อยผ่านแล้วก็ไปเที่ยวบ้านอื่น หลังๆเนี่ยก็กลับ ไปต่อไปไอ้นี่อีกแล้วแต่ก็เลย ออกเปิดประตูเอาย่าเสียงเปิดประตูเอาโอ้ย เบิร์ข้ามสิบอก เปิดมาตั้งแต่เดือนแรกที่เปิดบ้านเนาะเดือนก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่ น้ำในตุ่มไม่เต็มสักที ต้องทำในดวงอะไรเนาะ ถ้าว่างก็แวะพูดคุยทักทายนะจ้านะจ้าถ้าไม่ว่างก็ไม่เป็นไรจ้า พี่มากับตาอย่างเดียวนะไม่พูดไม่คุยนะ มาจ้องอยู่นี่แหละมาจ้องดูคนสวยใช่ไหมพี่เกิดบ้าน ก็ไล่ๆกันสวัสดีทักทายอีกท่านหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ เพื่อนเพื่อน เดี๋ยวหน้าไม่ได้แต่งเลย ผู้ผาหน้าไม่ได้แต่งเลยคุณไปเข้าไปดู